บางคนก็บอกว่าเคยได้ยินแต่ไม่เคยเล่น บางคนก็บอกว่าอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเลย แต่ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่น สุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าน่าลองครับ เมื่อตกลงกันได้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะไปเล่นที่ไหนวะ เล่นที่บ้านตัวเองคงไม่ work แน่ๆ เดี๋ยวพ่อแม่ด่าเอาได้ แถมบรรยากาศมันก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ และแล้วเอ็มก็เสนอไอเดียหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปเลย เอ็มบอกว่า งั้นไปเล่นที่บ้านร้างท้ายซอยกันไหมล่ะ ที่นั่นแหละของจริงเลย บ้านร้างที่ว่านี้เป็นที่รู้กันดีของคนในละแวกนั้นครับ เป็นบ้านไม้เก่าๆสองชั้นที่ถูกทิ้งร้างมานานเป็น10 10ปีแล้ว มีเถาวัลย์ขึ้นรกไปหมด มองจากข้างนอกก็น่าขนลุกแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นลือกันว่าเจ้าของบ้านเดิมเสียชีวิตในบ้าน แล้วก็เฮี้ยนมาก ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเลยครับ แต่สำหรับวัยรุ่นกลุ่มนี้คำว่าเฮี้ยนมันเหมือนเป็นคำท้าทายชั้นดีเลยครับ พวกเขาตกลงกันทันทีว่าจะไปท้าพิสูจน์กันที่นั่น คืนนั้นพวกเขานัดเจอกันตอนประมาณ4 ทุ่ม ทุกคนเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมครับ มีเทียนไข ไฟแช็ก กระดาษที่เขียนตัวอักษรกับตัวเลขไว้ครบถ้วนแล้ว แล้วก็ถ้วยแก้วใบเล็กๆหนึ่งใบ พอมาถึงหน้าบ้านร้าง ความรู้สึกคึกคะนองเมื่อตอนกลางวัน มันเริ่มจางหายไปครับ กลายเป็นความรู้สึกเย็นวาบเข้ามาแทนที่ บรรยากาศรอบๆ มันเงียบและวังเวงมาก